แต่ขา ขำมากพี่มาขำทำไม เอา หนูจำไม่ได้เนี่ยใครเอ่ย ใครอ่ะ ยูชอบแกล้งอ่ะทุกคน พี่ปูเหรอพี่ปูใช่ไหม พี่ปูแน่เลยพี่ปูแหละ แกล้งหนูพี่ปูว่าคิดถึงกูมาวออ้าวพี่ลิง อ้าว <laughs> ทำไมต้องแกล้งหนูโบคะทำไมต้องแกล้งอ่ะ คุณสวัสดีค่ะทำไมต้องแกล้งหนูโบพี่ลิงหนูมีรูปให้พี่ลิงมากกว่านี้อีกโอชิสวัสดีค่ะ พี่ลิงพี่ทวายสวัสดีค่ะหนูจะเอารูปนี้ให้พี่ลิงมาดู คนไรค่ะสวัสดีครับอ้าวอ่าน ข้อความเดิมพี่ทวายขอบคุณค่ะ ไม่คิดถึงเกียรติ <laughs> หนูชอบคนเกลียดหนูแบบนี้มากเลย เกลียดแต่แบบ มีผลในชีวิตอะต้องเข้ามาดูทุกวัน เฮ้เฮ้เฮ้ <laughs> พี่ลิงค่ะหนูมีนี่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  พี่ลิงพี่ลิงเดี๋ยวหนูเอารูปนี้ให้พี่ลิง ใครมีผลยะหนู พี่ลิงเดี๋ยวหนูเอารูปนี้ให้ไหม เฮ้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  <laughs> น่ารักอะ ช่วยไหม ตรงไหนก่อนเหอะ แปะกินข้าวยังแปะกินข้าวกินยายังเดี๋ยวความดันขึ้นนะ เดี๋ยวลองไลฟ์ส่งให้ พี่กีดสวัสดีค่ะ กางเกงก็เอวหลวมบางทีเอวหลวมอีกแหละ ไปตากฝนมาหรือร้อนอ่ะใช่ ฝนตกก็เปียกสิ ดีนะไม่ กลับถึงบ้านรีบอาบน้ำสระผมเลยแน่รู้ได้ไงรู้ พี่จ้าสวัสดีค่ะ ไม่น่าเอาเมียมาเลยแปะอย่าเอาเมียมานะแปะเดี๋ยวเมียมาตาม